หลังจากที่หมอผีหานได้เพลี่ยงพล้ำพ่ายแพ้และเสียชีวิตจากการต่อสู้กับองค์พญานาคในคืนวันพระที่ผ่านมาชาวบ้านต่างพูดกันถึงความศักดิ์สิทธิ์ขององค์นาคาที่พวกเขาศรัทธาและนับถือเป็นอย่างมากจนไปเข้าหูของลูกน้องกำนันแมนไอเอ็มและไอบิ๊กรีบไปหานายของมันทันทีพ่อกำนันหมอผีหานหมอผีหานตายแล้วสภาพศพนี่ดูไม่ได้เลยครับพ่อกำนันชาวบ้านมุงดูศพกันใหญ่เลยพร้อมสาปแช่งมาถึงพ่อกำนันด้วยชาวบ้านมันปากดีมากครับพวกเองหุบปากเดี๋ยวนี้กำนันแม้นตวาดให้ลูกน้อง ข้ารู้หมดแล้ว พวกเองไม่ต้องย้ำอะไรมาก พวกชาวบ้านหนองเหล็ก มันคุยกันในแซดว่าไอ้หมอผีหานเสียท่าให้กับองค์พญานาค ถึงกับต้องมาจบชีวิต ด้วยความใจบาปของตัวมันเอง ข้าก็คิดไม่ถึงเลยว่าพญานาคตนนี้มันจะมีฤทธิ์มาก ถึงขนาดนี้ ไอ้บิ๊กไอ้เอ็ม พวกเองไปเยี่ยมไอ้กล้า ลูกชายข้าที่โรงพักไปพบกับตำรวจคนหนึ่ง มันจะรอพวกเอง แล้วเตรียมพาไอ้กล้า ลูกชายข้าแหกคุกออกมา ข้าวางแผนเตรียมไว้หมดแล้ว งานนี้พวกเองสองคน อย่าให้พลาด ส่วนนาคาที่ชาวบ้านว่าเก่งนักเก่งหนา มาจากซ่งน้ำจั้นข้าก็อยากรู้ว่ามันจะทนมีดอาคมของข้าได้ไหม พวกเองรีบไปจัดการให้เรียบร้อย ไป กำนันแม้นพาลูกน้องมาที่โรงน้ำชาตำบลกระออมเพื่อนัดคุยกับเจ้าหน้าที่ตำรวจถึงเรื่องไอ้กล้าลูกชายของกำนันแม้นกำนันแม้นคิดวางใต้โต๊ะเจ้าหน้าที่เพื่อให้ช่วยไอ้กล้าลูกชายของมันแต่เจ้าหน้าที่กลับปฏิเสธสิ่งที่กำนันแม้นเสนอกำนันแม้นกฎหมายก็คือกฎหมายใครทำผิดมีหลักฐานก็ต้องรับผิดไม่มีใครช่วยใครได้เจ้าหน้าที่กล่าวขอบคุณนะครับกำนันที่อุตส่าห์เลี้ยงกาแฟพวกผมทีหลังไม่ต้องก็ได้นะครับพวกผมพอมีตังอยู่พวกผมขอตัวก่อนครับกำนันเจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งหมดขึ้นรถกลับโรงพักทันที กำนันแม้นถึงกับหน้าเหวอเสียหน้าไม่เป็นท่าเมื่อถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจปฏิเสธข้อเสนอของตนพ่อกำนันนี่มันหักหน้ากันชัดๆไอเอ็มลูกน้องกำนันพูดขึ้นมาทันทีเองหุบปากไปไอเอ็มเมื่อมันไม่เล่นด้วยข้าก็มีวิธีของข้าคนอย่างกำนันแม้นอยากได้อะไรต้องได้ใครหน้าไหนก็ขวางไม่ได้คืนนี้พวกเองสองคนเตรียมตัวไว้แผนข้าจะเริ่มคืนนี้ครับพ่อกำนันขอแค่บอกพวกผมไม่ติดอะไรเลยครับดีมากเตรียมตัวแหกคุกกันคืนนี้ข่าวใหญ่แน่ๆ ป่าซ่งน้ำจั้นบ้านหนองเหล็กกำนันแม้นได้กลับมาที่แอ่งน้ำกลางป่านี่นะเหรอที่ว่าแอ่งน้ำนะคะผู้เรืองฤทธิ์ที่ไอ้หมอผีหานต้องมาตายนี่เหรอว่าก็แค่แอ่งน้ำเล็กๆกระจอกกระจอกมันมีดีอะไรมาเจอมีดหมออาคมขอข้าบ้างเป็นไรกำนันแม้นเริ่มบริกรรมคาถาของมันผ่านมีดหมอลงอาคมแล้วเป่าพระสายเวทไปที่มีดเล่มนั้นจู่ๆก็มีสายลมพัดผ่านมาอย่างแรงกำนันแม้นใช้มีดกดลงที่แอ่งน้ำพร้อมสะกดคาถาที่ร่ำเรียนมาดูสิเองจะต้านมีดอาคมข้าได้สักกี่น้ำทันใดนั้นเองด้านหลังกำนันแม้นก็ปรากฏงูตัวใหญ่สีดำพร้อมเสียงลมกันโชกมาอย่างรุนแรงไอ้ปุโรหิตคำเองทำได้แค่นี้เองเหรอข้าผิดหวังกับคำคุยโวของเองจริงๆไอ้ปุโรหิตใจชั่วสักพักท้องฟ้าจากสว่างก็กลายเป็นมืดสนิทกำนันแม้นตกใจสวดคาถาอัคคีเพิ่มลงที่มีดอาคมทันทีแต่กลับกันเปลวไฟแทนที่จะใหญ่โตกลับเป็นเปลวไฟเท่ากับแสงเทียนนี่มันอะไรนี่มันอะไรกันถึงเวลาของเองแล้วไอ้คนใจบาป